มันพูดตำรวจ
อุ๊ย เอ้า อุ๊ยน่ารักเลยน่ารัก เลยน่ารักเลย
เอาน่ารักเลย อะไรล่ะลูกน่ารักเลยอ่ะ ตัวอะไรครับ
อะไรอันนี้พวก
อะดิโดเหรอลูก
อันนี้พวกอะไร
อะดิโด อะดิโดอะไรไดโนเสาร์ ดิโดไดโนเสาร์ มัมมัมด้วย อมบึ้นบึ้นเหรอลูก เอ้า
เลย
อดีโดมันทำยังไงนะลูกมันทำยังไงทำหน้าไงครับไหนหันหน้ามาดูสิ มันทำหน้ายังไงคุณยายดูหน่อย อ๋อทำหน้าแบบนั้นเหรอครับ เลยเหรอ เอาแบงแบงเอาเล่นแบงแบงเหรอ ว้าวแบงแบงเหรอลูก อ้ำด้วยครับอ้ำด้วยครับคนเก่ง อ้ำด้วยครับ ยังไม่ได้เล่นแบงแบงนะ ไม่ได้เล่นแบงแบงนะ ใครไม่อ้ำอ้ำโอ้เก่งจังเลย อ้ำเก่งจังเลย เอา จบแล้ว